พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ข้าพเจ้าขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมา ได้บูชาสักการะ เจริญจิตภาวนา ในสถานที่ธรรมเมกสถูปในวันนี้ ขอจงเป็นบารมี เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง ขอให้เกิดปัญญาญาณ ความรู้แจ้ง ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับ เราก็ได้มาครบบริบูรณ์สถานที่ที่เมืองพาราณสี แล้วก็ธรรมเมกสถูปก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครบบริบูรณ์ ก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่าหมุนกงจักรกงล้อแห่งธรรมะออกไปสู่มนุษย์ทั้งหลายจากทิศต่างๆ ก็จากเมืองนี้ แล้วก็ที่เราเห็นตามบล็อก มันจะเป็น 8 บล็อก 8 บล็อก 8 แล้วก็มีพุทธรูปอยู่ เขาก็ไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ดังนั้นเราก็จะได้เข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ที่เป็นลวดลายต่างๆ นั้นเป็นสมัยของพระเจ้าโศกมหาราช เจ้าโศกมหาราชเข้ามาสร้างยุค พ.ศ. 200 235 ได้มาประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็เป็นสถานที่เรียกว่าหนึ่งในสังเวชสี่ ก็คือมีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์ แล้วก็ในสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรม ในสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งเป็นสถานที่ครบบริบูรณ์สมบูรณ์ในสถานที่ตรงนี้ นั้นพุทธศาสนาก็เจริญตามยุคต่างๆ นะครับ แล้วก็เราก็ได้ครบ แล้วก็ต่อไปก็จะได้ขอขมาพระรัตนตรัย ว่าเราจะประมาทพลาดพลั้งในสถานที่ต่างๆ คิดในสถานที่ไม่ดีนะ ทุกท่านว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รัตนัตตเย ปมาเดนะ ทวารัตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัตเม ภันเต รัตนัตตเย ปมาเดนะ ทวารัตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัตเม ภันเต รัตนัตตเย ปมาเดนะ ทวารัตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัตเม ภันเต กราบ ครับ เราก็ เมื่อเราประมาทพลาดพลั้ง